มันเป็นจิตมารทำให้ลูกฟุ้งซ่านหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นลูกก็จะได้ตัดไปเลย แต่ให้รับคำตอบจากท่านเทวดา
ท่านเทวดาสงสัยว่าตัวเองมีเทพมีองค์มี วิญญาณอะไรเป็นของแท้ของเทียมเข้าใจว่าเป็นแม่กาลีแม่ อุมาแม่พระตะหรือเปล่าหรือเป็นอะไรที่เข้าใจถูกเข้าใจผิดช่วยชี้ให้ทราบด้วย
ชี้ให้ทราบใช่ไหมท่าน
เจ้าค่ะ
ใช่แล้ว
เอ๋ย
เจ้าค่ะ
บอกนางได้เลยนั่นแหละหนาเพราะนางคนนี้นั่นแหละค่ะชอบใฝ่หานั่นแหละเอ๋ยนั่นแหละหนอจึงฝังจิตฝังใจอยากให้ใช้มาอยู่ในตัวหนอเพื่อจะได้พึ่งพาอาศัยพอเดือดร้อนหนอกราบไหว้ขอนั่นแหละ
อ่าเคยคิดว่าถ้าเทพอยู่กับตัวอาจจะช่วยงานอะไรได้บ้าง
เจ้า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
แล้วสรุปแล้วเทพจริงแท้เทพ เทียมยังไงบ้าง
ไม่จริงเลย
เจ้าค่ะ ค่ะ
อ้าว
หนูรับทราบเจ้าค่ะ
ตัดใจออกไปก่อนทิ้งไปเลย
เจ้าค่ะ
อยู่กับความเป็นจริงดีกว่า
ใช่แล้วแหละท่านหนาจิตใจเจ้าก็ดีนั่นแหละครับแต่ยังว่าขาดปัญญาแหละท่านเอ๋ยเอากิเลสมาล่อตรงนี้นั่นทำให้ใจเรานั้นหวั่นไหวแหละหนายังไม่หนักแน่นนั่นแหละครับมันบำเพ็ญเพียรหนาเถิดท่านแล
เจ้าค่ะ
บำเพ็ญเพียรไปก่อนเดี๋ยวถ้าบำเพ็ญเพียรถึงแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะมาเมตตาเองใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยแต่อย่าร้องเรียกเลยหนาถึงกาลเวลาเดี๋ยวท่านมีมาเองนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่าดีได้ด้วยตนเองตามนี้
เจ้า เจ้าค่ะหนูเคลียร์แล้วเจ้าค่ะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ